ใหญ่ติ เออ เอาข้าวเหนียวไปนำ
มา
ข้าวเหนียวกับอันนี้ เข้ากันไป
มาน้อง
นะ
เสิร์ฟทางนี้แล้ว แล้วก็เสิร์ฟทางพุ้น
เออ เสิร์ฟหลายทาง
คุณน้องเอ้ย คุณน้อง สิกึบเด้บัดนี้คุณน้อง
ยายกึบ <laughs> ไม่จำปลาแดกจักสองสามคำ ปลาแดกต้นนี่นะ นี่หมกไว้ ถ้ากินบ่หมกปลาแดก เอา
เอาอิ่มแล้ว
กินหมกปลาแดก มันเป็นแนวแซ่บๆ